เอาสองมือเลย
Three, go.
โอ้ มันขับรถเว้ย ฮะ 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 เฮง ถ้าเกิดเฮงกระโดดอย่างนี้ด้วยมันจะเมื่อยเว้ย
โห
เป็นไง บอกแล้ว ถ้ากระโดดอ่ะ
โอ้ เจ็บเข่า
ไม่ต้องกระโดดก็ได้
Go.
อันนี้ไม่ค่อยมันเนาะ